เปิดเผยความลับ ทำไมเราถึงไม่รู้สึกถึงความเร็วของโลกที่เดินทางผ่านอวกาศเลย วันนี้เราจะพาไปออกเดินทางสุดทึ่ง เคยมองดูดาวแล้วสงสัยไหมครับว่า โลกเราลอยอยู่เฉยๆหรือเปล่า เราอาจดูสงบและเงียบ แต่ใต้พื้นผิวของมันนั้น จรวดได้พุ่งทะยาน เรากำลังพุ่งทะยานไปรอบกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ด้วยความเร็วถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งเร็วพอที่จะเดินทางข้ามสหรัฐอเมริกาได้ทั้งประเทศภายในพริบตาเดียว ซึ่งพวกเราได้ยินไม่ผิดครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งมันเร็วกว่ารถแข่งใดๆ เร็วกว่ากระสุนปืน หรือเร็วกว่าอินเทอร์เน็ตของพวกเราในวันที่แย่ๆด้วยซ้ำ แต่นี่คือส่วนที่บ้าไปแล้ว เรารู้สึกถึงความเร็วอันบ้าคลั่งนี้ไม่ได้เลย ทำไมน่ะเหรอ ลองนึกภาพว่าเราอยู่บนเครื่องบินหรือยานอวกาศที่นุ่มสบาย เราแทบจะไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเคลื่อนที่ไปเลย เพราะว่าทุกๆอย่างรอบๆมันก็เคลื่อนที่ไปด้วยเหมือนกับโลก เราและทุกสิ่งที่เรารู้จักทั้งอาคาร บ้าน ต้นไม้ แม้แต่ปลาทองตัวโปรดของพวกเรา ล้วนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วระดับจักรวาลเดียวกัน แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด ประสาทสัมผัสของเรายังถูกหลอกด้วยกลลวงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลองคิดดูว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราอยู่ในรถที่กำลังวิ่ง เพราะว่าวิวทิวทัศน์แล่นผ่านไปใช่ไหมครับ ในอวกาศไม่มีพื้นดินพุ่งผ่านไป ไม่มีดาวพุ่งผ่าน เราเลยไม่มีจุดอ้างอิงที่จะบอกว่าเรากำลังเคลื่อนที่ผ่านอวกาศ ดังนั้นร่างกายของเราจึงไม่รู้เรื่องตรงนี้เลย ด้วยเหตุนี้แม้ว่าเราจะอยู่ในภารกิจการเดินทางแบบสุดยิ่งใหญ่ในอวกาศครั้งนี้ เราก็ไม่รู้สึกอะไรเลย เราเหมือนนักบินอวกาศที่กำลังพักผ่อนอยู่บนยานอวกาศขนาดยักษ์ที่เรียกว่าโลกของเรา แล้วพวกเราคิดเห็นยังไงกับการเดินทางแบบไร้ที่สิ้นสุดของโลกบ้างครับ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ และบอกเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆ ที่คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นนอกอวกาศที่เราไม่รู้อีก และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับฟังเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์สุดทึ่งอีกมากมาย และพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย